สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ จูจือตอบว่าเอาละข้าจะสั่งเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัวของเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดให้ร่วมมือกับท่าน เรารอกันต่อไปเถอะ ส่งรี่หูคุ้นคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวว่า เรื่องนี้สำคัญมากผู้บัญชาการ ให้ข้าไปเตรียมของสักหน่อย ตกลงทำตามที่ท่านต้องการเถอะจักรพรรดิอาจารย์ จูจือรีบตอบส่งรี่หูจากไป และเขาก็พาวิญญาจารย์ชั่วร้ายของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ไปกับเขา ขณะที่พวกเขารีบจากไป รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจูจือ ขณะที่เขามองดูด้านหลังของพวกเขา แต่รอยยิ้มของเธอประกอบด้วยความเยือกเย็นในการสังหาร ข้าจะต้องขอให้เจ้าโชคดีแล้ว จักรพรรดิอาจารย์ ผู้อาวุโสซูปรากฏตัวข้างๆจูจือและถามอย่างนุ่มนวลว่า ท่านผู้บัญชาการ เราจะช่วยให้โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับศพของอสูรเทพจริงๆงั้นเหรอ จูจือยิ้มอย่างชัดแจ้งและกล่าวว่าแน่นอน ตราบใดที่เราสามารถฆ่าอสูรเทพได้ ผู้อาวุโสซูตกใจครู่หนึ่งก่อนที่จะมีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอย่างรวดเร็ว ช่างเป็นแผนงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ที่จะฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว ผู้บัญชาการดำเนินชีวิตตามชื่อของเธอ เธอวางกับดักสำหรับโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในระยะเวลาอันสั้น การล่อลวงครั้งใหญ่นี้เป็นเหยื่อล่อที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่โลภ เงาสองเงาแยกจากกันบนท้องฟ้า ขณะที่ผู้อาวุโสส่วนถอยกลับไประหว่างเขาทั้งสองของเทพเจ้าเท่าเที่ย ก่อนที่เขาจะทรงตัว ความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามของอสูรเทพได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่ในขณะนี้ ในขณะที่เขาถูกผลักกลับไปมากกว่าสิบเมตรเล็กน้อย ใบหน้าของผู้อาวุโสส่วนเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย ในขณะที่เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะด้วยความกลัว อสูรเทพไม่ได้เป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกโดยเปล่าประโยชน์ และความแข็งแกร่งของเขาก็เกินความคาดหมาย เมื่อเขาปะทะกับอสูรเทพทั้งหมดที่เขารู้สึกได้ ก็คือพลังของตี้เถียนที่ลึกล้ำเพียงใด ผู้อาวุโสสวนรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของตี้เถียนที่แทบจะไม่สิ้นสุดและความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวของเขาก็ทำให้การโจมตีของเขากลายเป็นไอในทันทีนอกจากนี้ตี้เถียนดูเหมือนจะรั้งไว้และนั่นคือเหตุผลที่ผู้อาวุโสสวนสามารถล่าถอยได้ในครั้งเดียวเจ้าควรจะบอกได้เสี่ยวซวนเจ้ายังห่างไกลจากข้าเกินไป ไปนำหัวอยู่เห้าออกมาข้าเพียงต้องการถามเขาสองสามคำถามข้าจะไม่ทำอะไรเขาข้าไม่อยากฆ่าเจ้า ตี้เถียนกล่าวอย่างชัดเจน ผู้อาวุโสสวนคำรามอย่างเย็นชาและกล่าวว่า อย่าคิดว่าเจ้าจะชนะเขาก้าวไปข้างหน้าในขณะที่เขาพูดและเทพเจ้าเท่าเทียที่อยู่ข้างหลังเขาคำรามอย่างลึกล้ำ ผู้อาวุโสสวนหายตัวไปในอากาศเช่นนั้นและร่างลวงตาของเทพเจ้าเท่าเทีย เริ่มก่อตัวขึ้น นี่คือกายแท้วิญญาณยุทธของผู้อาวุโสสวนเทพเจ้าเท่าเทีย สวรรค์และโลกความมืดและดินขัดแย้งกันแต่ธาตุแห่งพลังดินถูกระงับอย่างสมบูรณ์สูงจากพื้นผิวไม่เกินร้อยเมตรได้ เขายาวของเทพเจ้าเท่าเทียเรืองแสงเป็นวงกลมสีเหลืองก่อนที่เท่าเทีย จะเร่งความเร็วและพุ่งเข้าใส่ราชามังกรดำตาสีทอง เท่าเทีย พุ่งอย่างบ้าคลั่งเมื่อเสียงฟ้าร้องดูเหมือนดังก้องไปทั่วสวรรค์ได้ยินเสียงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวราวกับท้องฟ้าทั้งหมดถูกเหยียบย่ำ วงกลมของแสงสีเหลืองแผ่ขยายอยู่ใต้ตีนเท่าเทีย และปกคลุมร่างของราชามังกรดำดวงตาสีทองมันควบคุมแรงโน้มถ่วงและแรงดึงดูดมหาศาลฉีกร่างของราชามังกรดำดวงตาสีทองเพื่อพยายามจับกุมมันตี้เถียนถอนหายใจและพูดว่า ในเมื่อเจ้าต้องการตายข้าจะให้บทเรียนที่เจ้าจะไม่ลืม เขาหันหลังกลับขณะพูดและเอามือขวาแตะศีรษะของราชามังกรดำก่อนจะเหวี่ยงแขนขึ้นไปในอากาศ ภาพแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อราชามังกรดำขนาดมหึมาที่ยาวกว่าพันเมตรเริ่มจดจ่อไปที่แขนขวาของตี้เถียนราวกับปลาวาฬดูดน้ำ แขนของตี้เถียนหมุนไปเหนือหัวของราชามังกรดำเมื่อมีดาบขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในมือของเขาด้ามดาบเล่มนี้ยาวสามฟุตและใบมีดยาวแปดฟุตด้ามเป็นสีดำและดูเหมือนมังกรดำใบมีดเป็นสีม่วงเข้มและเจตนาของดาบที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะฉีกเป็นรูขนาดมหึมาบนท้องฟ้าเมื่อดาบปรากฏขึ้นวงกลมขนาดใหญ่ของแสงสีดำปรากฏขึ้นด้านหลังตี้เถียนและมันเหมือนกับหลุมดำที่ดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง สมาชิกของสำนักถังกำลังดูการต่อสู้นี้บนท้องฟ้าจากลานภายในของเมืองซือไดเคอร์ จีเจียเฉินผู้ข้างดาบตัวสั่นเมื่อเห็นตี้เถียนเปลี่ยนเงาของเขาให้กลายเป็นดาบและเขาคำรามเมื่อเลือดไหลออกมาจากรูจมูกของเขาจิงจืนหยานรีบสนับสนุนเขาและพูดว่ามีอะไรผิดปกติกับเจ้าเจียเฉินจีเจียเฉินส่ายหัวเบาๆแต่มีความมุ่งมั่นในสายตาของเขามีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นเขาใช้รัศมีดาบของตัวเองเพื่อสัมผัสถึงรัศมีดาบของตี้เถียนและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งนั้นจึงเกิดขึ้น รัศมีดาบที่น่าเกรงขามอะไรเช่นนี้ นี่คือรัศมีดาบของบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกหรือไม่ รัศมีดาบของเขาคือวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเองและเป็นเจตจำนงที่ครอบงำของเขาด้วยและนั่นคือความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวจีเจียเฉินคิดต่อไปในขณะที่เขานั่งลงบนพื้นและเริ่มนั่งสมาธิการเปิดเผยในช่วงเวลานี้มีความสำคัญมากเกินไปสำหรับเขา จีเจียเฉินติดอยู่ในฐานะวิญญาณพรหมยุทธ์มาเป็นเวลานานและไม่สามารถเจาะทะลุได้เลยเพราะไม่มีทางที่เขาจะสร้างแกนวิญญาณของเขาเองได้ วิธีการฝึกฝนของจีเจียเฉินนั้นแตกต่างจากทุกคน และเขาต้องค้นหาเส้นทางที่เป็นของเขาเพียงลำพังถ้าเขาต้องการที่จะเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์นี่คือดาบมังกรดำแสงสีม่วงก่อตัวเป็นลำแสงอันทรงพลังและฟาดลงมาท้องฟ้าแตกเป็นเสียงเสียงเมื่อแรงโน้มถ่วงทุกๆหยดถูกทำลายและกลายเป็นฝุ่นร่างกายขนาดมหึมาของเทพเจ้าเท่าเทีย ถูกทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้โดยท้องฟ้าที่ฉีกขาดเนื่องจากพบว่าตัวเองไม่สามารถหลบดาบได้หลังจากนั้นดาบมังกรดำที่น่าสะพรึงกลัวก็ใกล้เข้ามาถึงบริเวณระหว่างเขาของเทพเจ้าเท่าเทียมีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงอึกกระทึกระเบิดขึ้นในท้องฟ้า แสงสีเหลืองสองดวงซึ่งวนเวียนอยู่รอบๆระหว่างเขาของผู้อาวุโสซวนได้ปิดกั้นดาบของตี้เถียนไว้จริงๆแต่ทว่าร่างกายขนาดมหึมาของเทพเจ้าเท่าเทีย ก็ตกลงมาจากฟากฟ้าอย่างรวดเร็วมันตกลงมาจาก ห้าพัน เมตรเหลือเพียง สองพัน เมตรเพราะมันสูงประมาณ หนึ่งพัน เมตรมันดูราวกับว่ามันกำลังจะชนเข้ากับเมืองซือไรเคอร์ เทพเจ้าเท่าเทียส่งเสียงคำรามอึกกระทึกขณะที่กลุ่มเมฆสีเหลืองแยกตัวออกจากเท้าและพยายามประคองร่างกายของมัน ตี้เถียนยังคงลอยอยู่ในที่ที่เขาอยู่ขณะที่ชี้ดาบยักษ์ในมือไปทางผู้อาวุโสซวน ดวงตาของเขาดูน่ากลัวอย่างยิ่งราวกับว่ามันคล้ายกับตัวของอสูรเทพเอง นี่คือพลังที่แท้จริงอำนาจเบ็ดเสร็จของบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกผู้อาวุโสซวนรู้สึกไร้อำนาจในทันใดตี้เถียนได้ควบคุมพลังอวกาศทั้งหมดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาได้ตระหนักถึงช่องว่างอำนาจระหว่างแกนวิญญาณที่สองที่สร้างขึ้นจากเทคนิคเสียงก้องและแกนวิญญาณที่สร้างขึ้นจากเทคนิคการเสริมยินหยางความหนาแน่นของพลังวิญญาณของตี้เถียนไม่ใช่สิ่งที่พลังวิญญาณของเขาสามารถเปรียบเทียมได้รัศมีแห่งความมืดอันน่าสะพรึงกลัวยังคงกลืนกินพลังงานธาตุดินของเขาอย่างตะกะตะกามแต่ทว่าเขารู้ว่าเขาไม่สามารถถอยได้เขาต้องไม่อนุญาตให้ตี้เถียนรบกวนหัวอยู่เฮาในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ถ้าไม่อย่างนั้นอยู่เฮาอาจไม่สามารถก้าวผ่านคอขวดปัจจุบันของเขาได้เขาอาจจะตายทันทีผู้อาวุโสซวนหลับตาลงในขณะที่ผู้อาวุโสมู่เตือนเขาถึงความปรารถนาของเขาก่อนที่ความตายของเขาจะฉายผ่านดวงตาของเขาร่างของเทพเจ้าเท่าเทียขนาดมหึมาของเขาไม่ได้บินขึ้นตรงไปบนท้องฟ้ากลับรออยู่ที่นั่นอย่างอดทนร่างนั้นหมุนไปและเทพเจ้าเท่าเทียก็หายตัวไปผู้อาวุโสซวนปรากฏขึ้นอีกครั้งเมื่อรัศมีอันทรงพลังของเขาหายไปใบหน้าของตี้เถียนเผยรอยยิ้มจางๆในสายตาของเขาผู้อาวุโสซวนกำลังจะยอมแพ้งั้นเหรอถ้าผู้อาวุโสซวนต้องยอมแพ้ในการใช้กายแท้วิญญาณยุทธของเขาเขาจะต่อสู้กับตี้เถียนด้วยอะไรอีกแต่ทว่าตี้เถียนเริ่มกังวลอีกครั้งในเวลาไม่นานผู้อาวุโสซวนจะยินยอมเช่นนี้จริงหรือรัศมีดั้งเดิมแผ่ออกมาจากร่างกายของผู้อาวุโสซวนเสียงคำรามของมังกรต่ำแต่ก้องกังวานในท้องฟ้าขณะที่ชั้นของเปลวไฟสีเหลืองอ่อนลุกขึ้นรอบร่างของผู้อาวุโสซวนรัศมีโบราณนั้นมีอำนาจและพลังของมังกรแม้แต่หัวใจของตี้เถียนก็อดไม่ได้ที่จะหดตัวภายใต้แรงกดดันของรัศมีนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงรัศมีนี้ก่อนหน้านี้เมื่อป่าใหญ่ชิงโตเริ่มต้นกองทัพสัตว์วิญญาณเขาได้สัมผัสมันได้โดยตรงแม้แต่พลังของเขาเขาก็สามารถหลุดพ้นจากมันได้ภายในเวลาหลายวันเท่านั้นใช่เขาสัมผัสได้ถึงพลังของเทพเจ้าเท่าเทียจากร่างกายของผู้อาวุโสซวนเซียวซวนเจ้าบ้าไปแล้วเหรอเจ้าต้องการที่จะต่อสู้ด้วยชีวิตของเจ้างั้นเหรอตี้เถียนทั้งโกรธและตกใจกับสิ่งที่เขาเห็นข้าโจมตีเจ้าอย่างเบาๆหลายครั้งแต่ดูเหมือนเจ้าจะไม่รู้วิธีถอยหนีคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าจริงๆงั้นเหรอโดยปกติผู้อาวุโสซวนจะไม่สามารถใช้พลังของเทพเจ้าเท่าเทียในเลือดของเขาได้แต่ทว่าถ้าเขาเผาพลังวิญญาณของเขาและบังคับให้แกนวิญญาณของเขาปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเขามันก็เป็นไปได้ มันไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่จะเผาพลังวิญญาณของเขาหรือเธอเอง ตราบใดที่แกนวิญญาณของพวกเขายังคงไม่บุบสลาย พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจะมีโอกาสฟื้นตัวแต่ทว่าการเผาผลาญพลังวิญญาณยังคงต้องการใช้พลังทางร่างกายอย่างมาก แน่นอนว่ามันใช้เวลานานกว่าที่ผู้ฝึกตนจะฟื้นตัว ตอนนี้ ผู้อาวุโสซวนกำลังเผาพลังวิญญาณของเขา ในขณะที่เขาพยายามเรียกพลังของเทพเจ้าเท่าเทียที่บริสุทธิ์ภายในเลือดของเขา เนื่องจากทั้งเทพเจ้าเท่าเทียและตี้เถียนเป็นมังกร ผู้อาวุโสซวนจึงสามารถยืนหยัดเพื่อต่อต้านตี้เถียนได้โดยการควบคุมพลังของเทพเจ้าเท่าเทียเพื่อชะลอการรบกวนหัวอยู่เฮา ผู้อาวุโสซวนไม่รู้ว่าเขาสามารถต้านทานการโจมตีที่รุนแรงของตี้เถียนได้นานแค่ไหนแต่ทว่าเขารู้ว่าเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสู้เพื่อหัวอยู่เฮาให้นานที่สุด ตี้เถียนเริ่มกังวลมากขึ้นเมื่อเขาเห็นว่าผู้อาวุโสซวนไม่ได้วางแผนที่จะเปิดเผยอะไรแก่เขา ตอนนี้เขามั่นใจว่าหัวอยู่เฮาต้องทำอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยให้คนอื่นเห็นได้ นอกจากนี้ผู้อาวุโสซวนต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเขาจากความสมดุลของผลประโยชน์นี่หมายความว่าสิ่งที่หัวอยู่เฮากำลังทำอยู่นั้นมีค่าเท่ากับชีวิตของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ตี้เถียนเป็นอสูรเทพและเขามีสายเลือดของราชามังกรดำดวงตาสีทองที่ครอบงำแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขามั่นใจว่านี่จะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับป่าใหญ่ชิงโตถ้าไม่เช่นนั้นผู้อาวุโสซวนคงไม่พยายามหลบเลี่ยงคำถามของเขาหลังจากตระหนักถึงสิ่งนี้ตี้เถียนก็สามารถละทิ้งความคิดเดิมทั้งหมดของเขาได้ในขณะที่แสงสีทองอันน่าสยดสยองส่องประกายในดวงตาของเขาสัตว์วิญญาณที่คุ้นเคยกับเขาจะจำสิ่งนี้ได้นี่เป็นสถานะที่น่ากลัวที่สุดของตี้เถียนนี่หมายความว่าเขาได้พัฒนาเจตนาฆ่าดาบมังกรดำขนาดมหึมาเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อมันนำลมแรงและเมฆหนักบนท้องฟ้าเมฆสีม่วงดำหนาทึบดูเหมือนจะทำให้โลกทั้งใบมืดลงในขณะที่ตี้เถียนค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มกลางอากาศร่างกายทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับดาบมังกรดำของเขาสายตาลึกลับเริ่มก่อตัวขึ้นที่ด้านหลังของตี้เถียนดวงอาทิตย์สีดำและดวงจันทร์สีม่วงปรากฏขึ้นข้างหลังเขาขณะที่พวกเขาซ้อนทับกันและส่องสว่างให้กันและกันรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของตี้เถียนเริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้งในอัตราที่เหลือเชื่อสิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเมฆดำบนท้องฟ้ากำลังจะตกลงมาและบดขยี้ทุกสิ่งที่อยู่ข้างใต้หยานเซาเซอร์เซียนอินเอ๋อและคนอื่นๆต่างก็แสดงท่าทีตกใจ นี่คือรัศมีที่แท้จริงของสัตว์วิญญาณ บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกตี้เถียนกำลังจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะผู้อาวุโสซวนหรือไม่ แม้จะมีความสามารถร่วมกัน แต่พวกเขาก็รู้สึกราวกับว่า พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะมีโอกาสต่อสู้กับตี้เถียน ผู้อาวุโสซวนดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านกับภาพลึกลับที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า เขายังคงลอยอยู่กลางอากาศอย่างขุ่นเคือง เมื่อเปลวไฟสีเหลืองจางๆรอบตัวเขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ร่างลึกลับก็เริ่มก่อตัวขึ้นที่ด้านหลังของเขา ร่างที่ลึกลับนี้มีหัวเหมือนมนุษย์ แต่มันมีหัวที่ใหญ่มาก มันคือเท่าเทียหนึ่งในเก้าบุตรของเทพเจ้ามังกร ในที่สุดสายเลือดเท่าเทียของเทพเจ้าเท่าเทียก็ถูกปลดปล่อยโดยผู้อาวุโสซวน รัศมีของอสูรเทพดูเหมือนจะอ่อนลงเล็กน้อย เมื่อมีรัศมีของเทพเจ้าเท่าเทียท้ายที่สุดแล้ว พลังสายเลือดของเทพเจ้าเท่าเทียก็มีความสามารถในการปราบปรามและควบคุมความสามารถของสายเลือดมังกรดำก่อนหน้านี้ ผู้อาวุโสมู่และผู้อาวุโสซวนต้องทำงานร่วมกัน เพื่อเปิดใช้งานพลังเทพเจ้าเท่าเทียเพื่อผนึกเขา นี่คือสิ่งที่ตี้เถียนจำได้อย่างชัดเจน คราวนี้ เขาไม่พร้อมที่จะปล่อยให้สิ่งเดียวกันเกิดขึ้นอีก เขาไม่รู้ว่าหัวอยู่เฮาต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการทำของของเขา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหัวอยู่เฮาทำเสร็จเมื่อเขาอยู่ในท่ามกลางการถูกผนึก ตี้เถียนปล่อยเสียงคำรามเย็นชาขณะที่เขาซึ่งเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกทันใดนั้น ก็คุกเข่าลงในทิศทางของป่าใหญ่ชิงโตต่อหน้าทุกคน เขาซ่อนดาบมังกรดำไว้ข้างหลัง และดูเหมือนจะเคารพบางสิ่งในทิศทางนั้น วิธีที่เขาแสดงความเคารพคล้ายกับท่าทางที่คนทำในพิธีทางทหาร เขากำลังทำอะไร ทุกคนตกตะลึง จะมีสักคนในโลกของเราที่คู่ควรกับความเคารพของตี้เถียนหรือไม่ นั่นจะไม่น่าเชื่อ ผู้อาวุโสซวนตกใจพอๆกับสิ่งที่ตี้เถียนทำ ในขณะที่เขาพยายามรวบรวมรัศมีของเทพเจ้าเท่าเทียของเขาไปยังตี้เถียน เพื่อระงับรัศมีของราชามังกรดำดวงตาสีทอง ตี้เถียนก็โค้งคำนับไปทางป่าใหญ่ชิงโต ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เว้นแต่เขามีแรงจูงใจอื่นๆ ในเวลานี้สีของท้องฟ้าเหนือป่าใหญ่ชิงโตก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็ปรากฏสีรุ้งเจ็ดสี โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า แสงสีหมุนวนไปมาราวกับว่าพระเจ้ากำลังจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ เมื่อแสงปรากฏขึ้น พวกมันสามารถย้อมเมฆสีม่วงดำทึบที่ตี้เถียนปล่อยออกมาด้วยสีของพวกมัน หลังจากนั้นกลิ่นอายของตี้เถียนก็เปลี่ยนไปอย่างท่วมท้น รัศมีของเขาเดิมครอบงำอย่างมากแต่ทว่าภายใต้อิทธิพลของแสงสีรุ้งรัศมีของตี้เถียนดูเหมือนจะยิ่งใหญ่และสง่างามมากขึ้นเมื่อเขาลุกขึ้นอีกครั้งรูม่านตาสีทองของเขาก็กลายเป็นสีเงินแม้ว่าดาบในมือของเขาจะไม่เปลี่ยนแต่รัศมีพันเมตรรอบตัวเขาดูเหมือนจะผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่บางอย่างแล้วเมื่อมันกลายเป็นเขตแดนสีเงิน นี่คืออะไร ผู้อาวุโสซวนจะไม่ใช่คนเดียวที่ไม่รู้ว่านี่คืออะไร แม้ว่าผู้นำในอดีตของโรงเรียนซือไดเคอร์จะได้เห็นสิ่งนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าพลังที่ตี้เถียนใช้อยู่ในขณะนี้คืออะไร สิ่งเดียวที่ผู้อาวุโสซวนสามารถแยกแยะได้ก็คือว่านี่ไม่ใช่พลังของตี้เถียนดูเหมือนว่าเขาจะยืมพลังมาจากที่อื่นแต่ถ้าว่าเขาไปยืมพลังอะไรมากันแน่ ขณะที่เขายังคงตกใจ พลังอำนาจก็ตกลงมาจากฟากฟ้าเทพเจ้าเท่าเทียขนาดยักษ์ที่อยู่ข้างหลังผู้อาวุโสซวนเริ่มตัวสั่นก่อนที่จะแสดงแนวโน้มที่จะก้มตัวลงต่ออำนาจเผด็จการนี้สิ่งนี้ไม่สามารถเป็นไปได้นี่เป็นความคิดแรกที่เข้ามาในหัวของผู้อาวุโสซวน ย้อนกลับไปในตอนนั้นทั้งเขาและผู้อาวุโสมู่ได้ใช้พลังของเทพเจ้าเท่าเทียเพื่อปราบปรามตี้เถียนอำนาจในสายเลือดของเทพเจ้าเท่าเทียหนึ่งในเก้าบุตรของเทพเจ้ามังกรก็เพียงพอแล้วที่จะบังคับให้ราชามังกรดำตาสีทองก้มลงกราบมันแต่ทว่าในตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนจะกลับด้านเทพเจ้าเท่าเทียกำลังจะก้มลงกราบตี้เถียนซึ่งอยู่บนท้องฟ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ตี้เถียนยืมพลังแบบไหนการเปลี่ยนแปลงในทันทีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อาวุโสซวนตกใจแต่ผู้คนในเมืองซือไดเคอร์และกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทราก็ตกใจกับภาพตรงหน้าพวกเขา ไม่มีผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังคนใดคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ